งานนี้หลุดโป๊ะค่ะทดลองเป็นแฟนกับหนุ่มหล่อคนนี้คุณแม่คนสวยแอฟ ทักษอรเป็นแขกรับเชิญเติ้ลรู้โลกรู้ซึ่งก็พูดคุยเรื่องส่วนตัวนะคะโดยนั้นพิธีกรอย่างหนุ่มเติ้ลเผยว่าพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลเนี่ยช่วงนี้คือป่วยแอฟส่งอาหารไปทุกวันจนเกิดปิ๊งไอเดียการทำเวิร์กช็อปทดลองเป็นแฟนกันแอฟ ทักษอรก่อนจะร่วมงานกันในละครเรื่องหารักฉันด้วยใจเธอแอฟยอมรับเป็นเรื่องจริงก็คือทดลองเป็นแฟนทางโทรศัพท์คุยกันวันละ 15-30 นาทีและตอนนั้นนนกุลก็ไม่สบายก็เลยส่งอาหารไปให้ และก็ในช่วงที่ตนไม่สบายก็เหมือนกันนะวันแรกก็ส่งของมาเยี่ยมคือน่ารักคือในชีวิตไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้เลยมันคือการเวิร์กช็อปเป็นตัวละครเลยนะเขาก็เขียนงานมาเป็นแบบเด็กเนิร์ดมาเป็นคู่มือละครแบบว่าละเอียดเลยโจทย์ก็คืออย่างนี้อย่างนี้นะเขียนเหมือนคำเตือนในการใช้ยาเขาก็อธิบายเพราะฉะนั้นการพูดถึงสถานที่หรือเหตุการณ์ใดๆมันก็จะไม่เกิดขึ้นจริงกลัวว่าเราจะไม่กล้าเล่นด้วยตอนแรกแอฟตกใจนะไม่เคยทำมาก่อนก็เลยตอบไปว่าเจ็บคออยู่เสียงหายไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงก็เขินทำไม่เป็นเล่นไม่เป็นเลยต้องหาทางใหม่ๆทำงานกับคนรุ่นใหม่ต้องเปิดใจรับฟังข้อเสนอความคิดเห็นของเขาเขาจับเวลาด้วยนะ15 นาทีเป๊ะเลยตอนหลังก็เลยนะแบบก็คุยตาม character แต่ก็มีปนของจริงให้รอลุ้น on air แม่งานนี้นะคะไม่รู้ว่าความสัมพันธ์จะมีโอกาสพัฒนาไปมากกว่านี้ได้หรือไม่เป็นกำลังใจให้แม่แอฟด้วยค่ะ